ฟังความคิดเห็นหลากหลายของน้องๆไปแล้วนะคะ ทีนี้มีหนึ่งความคิดเห็นดีๆค่ะ ที่จะมาบอกเรานะคะ ถึงสเปคของสาวๆ ทั้ง Good boy และก็ Bad boy ขอเสียงปรบมือให้กับคุณหมอพันศักดิ์ด้วยค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจนะครับ bad boy กับ good boy เนี่ย ว่าเราจะเอาคนไหนเป็นคู่ชีวิต ผมไม่มองว่าเป็นแฟนนะผมไม่มองว่าเป็นคนรักนะ ผมมองว่าในปฏิบัติการจริงเนี่ย สมมุตินะครับน้องๆชอบ bad boy เนี่ย มันก็เป็นสิ่งของเรา แต่ถ้าเกิดเราจะแต่งงานมีใครคิดว่าพ่อแม่เราจะยกให้ไหม เวลาที่เราพูดกันเนี่ยเป็นเด็กๆเนี่ยมันพูดสนุกไหมน้องๆว่า สนุกความเป็นจริงเป็นจริงไหม ไอ้กัดก้อนเกลือกินอย่างสมัยก่อนมีโอกาสเกิดไหม เพราะบางทีเวลาเราเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราลืมมองอนาคตข้ามไปหลายๆช็อต เรามองตอนเนี้ยพลังเราเยอะอะไรเราเยอะเรามีเพื่อนว่าอย่างนี้กลุ่มว่าอย่างนี้ต้องไปงั้นแต่ในความเป็นจริงอะนะ bad boy มันก็ดีหรอกมันดีแต่สิ่งที่จะต้องรู้ต่อไปในฐานะที่เป็นหมอ รู้ไหมครับเวลาผู้หญิงมาปรึกษาเนี่ยมาปรึกษาเรื่องอะไร ตอนที่จะเลิกกับผู้ชายอะ ผู้ชายคนนี้ไม่ดีผู้ชายคนนี้เจ้าชู้ผู้ชายคนนี้กินเหล้าผู้ชายคนนี้นักเลงผู้ชายคนนี้เล่นการพนัน แล้วถามว่าทำไมหนูไปอยู่กับเขาล่ะ เพราะหนูรักเขาทำไมหนูรักเขาล่ะเขาท้าทายดีหนูคิดว่าถ้าเขามาอยู่กับหนูแล้วเขาจะเปลี่ยนนิสัย น้องๆครับนิสัยเนี่ยเปลี่ยนนะครับแต่สันดานไม่เปลี่ยนครับ จำไว้เลยนะครับสันดานตบตีผู้หญิงอย่ามาเป็นผัว สันดานเล่นการพนันนี่ต้องไปไกลๆสันดานกินเหล้าเมายาไม่ต้องพูดสันดานสูบบุหรี่นี่ไม่ต้องพูดเจ้าชู้ยังพอกำลาบได้นะสำหรับน้องที่ bad boy นะสำหรับถ้า bad boy ในกรณีเจ้าชู้เนี่ยพอจะกำลาบได้แต่อย่างอื่นกรุณาอย่าเอามานะมันเป็นบาปกรรมกับพ่อแม่ซึ่งออกเธอมาเข้าใจไหมครับเวลามองอะไรมองข้ามช็อตๆหน่อยเพราะว่าเวลามองอะไรสนุกเนี่ยสนุก แต่บางเรื่องไม่สนุกนะน้องๆโดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงเนี่ยพูดแทนคุณพ่อทั้งหลายว่าถ้าเราได้ผู้ชายที่ไม่ดีเข้าไปในครอบครัวสักคนเลยเนี่ย มันเป็นเวรกรรมตระกูล เข้าใจไหมครับ
โอ้โห สุดยอด
ต้องขอบคุณความเห็นดีๆจากคุณหมอพันศักดิ์ด้วยค่ะ
ชัดเจนแล้ว ขอบคุณมากเลยนะครับ